ครับก็แนะนำครับซอสกะเพราสะใจ น้ำพริกผักครับปลาทอดเข้าไป
เชิญกินข้าวเช้านำกันเด้อ
เชิญดื่มเชิญดื่มชิมดื่มนะครับนี่ครับ อากาศยามเช้าที่บ้านปากอิงเชียงของครับ ตอนนี้ผมกำลังไปซื้อปลาแม่น้ำโขงนะฮะโอ้โหดูต้องดูข้างนอกครับสุดยอดจริง ยื่นลงไปเลย วันนี้จะกินปลาแม่น้ำโขงครับร้าน อยู่ที่ นี่ครับใครจะมาที่ เชียงของนะฮะ ลงไปทางเวียงแก่นสักหน่อยหนึ่งก็มีปลาน้ำโขงแต่เป็นปลาทับทิมที่เลี้ยงในแม่น้ำโขงครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยครับนี่เยอะนะฮะ ไม่ได้เลี้ยงในนี้นะครับเลี้ยงอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับนี่คือแมวอยู่นี่ข้างล่างนี่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากแล้วเขาก็เอาปลาน้ำโขงไว้ในกระชังนะฮะ วันนี้ผมจะผัดกะเพรา ปลาทับทิมแม่น้ำโขงนะ นี่ครับนี่ครับวิวข้างหลังฮะ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมวิวตรงจุดชมวิวสักนิดหนึ่งฮะแล้วก็กลับไปทำกับข้าวกันที่บ้าน ผัดกะเพราปลาทับทิมแม่น้ำโขงซอสกะเพราสะใจนะฮะ นี่ครับ เฮ้ แล้วนี่กินออดขี้ปลาเหรอ นาลีจะทำออดขี้ปลากินนะครับ บรรยากาศยามเช้าของบ้านปากอิงเชียงของ วันที่ 10 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็มีหมอกลงจางๆทางไป น้ำโขงก็จะมีหมอกเยอะหน่อยครับ สำหรับใครที่ต้องการมาพักนะชมบรรยากาศแบบนี้ในช่วงหน้าหนาวนะครับก็ search บ้านเที่ยวสะใจได้เลยครับบ้านเที่ยวสะใจที่ เชียงของนะ มีลานเบียร์แบบนี้นะครับ สามารถทำกับข้าวกินได้มี3ห้องนอน นอนได้ถึง ถ้ามาเสริมเตียงด้วยนอนข้างนอกบ้างด้วยก็ถึง14คนได้เลยนะฮะเรารับได้ถึงสูงสุด14คนราคาก็ ดูตามใน เว็บไซต์ของ Agoda หรือ Booking.com ได้เลยนะครับ โอเค เราไปทำผัดกะเพรากันดีกว่าครับ นี่ที่นั่งประจำของผมอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เฮ้ยูน้องแก้มสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเฒ่าสวัสดีครับ
มันจะตามกินอันนี้ได้ค่ะ
ฮะ
มันจะตามกินอันนี้ได้ค่ะ
แบ่งมากินหน่อยแบ่งมาหน่อยนึง มันจะได้รักน้องแก้ม เจ็บมัน
คะ
พ่อให้มันพ่อให้พ่อมันจะรักพ่อ เก็บ
เดี๋ยวก็ต้อง
นี่นี่ มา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  มานี่มานี่มานี่นี่นี่ฮู้ฮู้ นี่ครับเขากำลัง ผิงไฟกับบรรยากาศหน้าหนาวอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะผัดกะเพราครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ทุกคนก็ ย่างปลากันไปเดี๋ยวจะผัดกะเพราตรงนี้ครับเดี๋ยวป้าวอนจะเป็นคนผัดกะเพราให้เรานะฮะ
ลุงกดแม่ลุงกดแม่
ลุงคนก็ได้
ป้าบ่อนป้อนเข้าอันนี้อยู่
ลุงคนผัดกะเพราครับโอ้กำลังทอดปลานะครับ นี่พี่กันฮะบรรยากาศแบบนี้ ยังไม่หายไปไหนครับเหมือนเดิม นี่นี่ กาแฟนี่
กาแฟไป
นี่
ไป
ปลาต้องโกมิตรภาพเราเป็นเพื่อนกัน
แกเอาจานอันนึงด้วยลูกแก ใส่ปลาแล้วค่ะมันนี่แหละเอาจานมา อะไร นี่ดูมีดนี่ดูกัน
อันนี้ปลานี้คือทอดปลานู้นคือผัดกะเพราเนาะ
ไฟมันไม่เสถียรมันเลยเป็นอย่างนี้
โอเคไม่เป็นไรจ้ะ
มาเก็บแต่ยูเข้านี่หน่อยยูใส่เข้าก้นหม้อหน่อยทอดออกทอดออกหมดนั่นน่ะ
ใครผัดอะสรุปลุงคนแล้วกันนะ มือซีบนะรีสอนลุงคนยังวิธีการผัด โอ้ต้องสอนด้วยเหรอ แต่ใส่พริกไปเพิ่มเลยนะมันจะได้ อะไรนะ ตอนนี้ครับเริ่มที่จะ
ก็โทษใส่กอกขึ้นมา
ผัดกะเพราแล้วครับ
คนไปคนมาเนี่ยมันก็เนาะ
ครับก็แนะนำครับซอสกะเพราสะใจ อันนี้เป็น210มิลลิกรัมเรียบร้อยแล้วครับข้างหลังจะมี label เดี๋ยวผมยังไม่ได้ติดเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ นะครับ ก็เวลาที่เราทานก็แน่นอนครับ เราก็ เจียวหอมเจียวกระเทียมนะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์หรือปลาใส่หมูใส่ไก่แล้วแต่ครับ1ขีด แล้วก็ต่อซอสทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะฮะอันนี้210ผมเปลี่ยน label ใหม่อันนี้เป็นอันเวอร์ชันเดิมนะครับเอามากินกันที่นี่นะฮะ
เอากาแฟแฟมานี่มานี่
ก็สักครู่นะครับ
เอากัน เอากินกาแฟร้านนี้โอ้
บรรยากาศแบบนี้ครับ
แกมเพื่อนเจ้าห้าบรรยากาศมันฟินที่เจอ บรรยากาศลมควันไฟ
ชิวๆครับปิ้ง ในไส้กรอกเผ็ดสูตรใหม่เหรอนะนี่
ไม่ครับเอาปิ้งเอาสุดเดิมนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ไม่
ไม่แล้วเอาอีกเอาอีกมีแค่นี้เหรอพี่การปิ้งอีกเลยลูก พ่อจะจิ้ม
ปิ้งไปนำหมดไปนำ
อีกสองชิ้นครับ
เจียวมะกอกกินไปด้วยเหรอ
ก็อีกสอง โอ้นี่ดู
นี่ครับ
ไปกอก10 ชิ้นพอหมดเอาไปใส่ตู้เย็นได้ไหมก็ไม่ต้องเย็นมันเย็นอยู่แล้ว
กะเพราพร้อมพริกพร้อม
เคยูอย่าเซกอย่าเซกอย่าเซก
เส่งสะพอเท่ากันวะ เส่ง
นี่ครับบอกข่าวดีครับ ผมขับรถมาเนี่ยเกือบ มัน ไม่ชัดไม่คมไม่ใสเลย เนี่ยพี่เขยขัดซะใสแหนวเลยครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย นี่ใช้อะไรขัดพี่เขยยาโค้กเหรอ
จริง หลายอย่าง
ใช้ยาผสมกันฮะโห <laughs> เจ็ดสุดยอดเลย นี่ครับเริ่มต้นจะเป็นอย่างนี้สีเหลืองอ๋อยเลยครับเหมือนแบบดูไม่ได้เลยพอขัดเสร็จปุ๊บเป็นใสอย่างนี้เลยครับผมจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับ โอ้โหขอบคุณครับพี่เขยมงคลนะฮะ
จะลงแรกหน่อย
นี่ครับใส่ยาสีฟันผสมไปด้วยลงแว็กไป คั่นเวลาครับให้เห็นบรรยากาศ
ได้แล้วอันนี้ได้แล้วเดี๋ยว
นี่ก็มีนะครับเอาโค้กผสมยาสีฟันแล้วทาลงไปจบครับอย่าปล่อยให้รถของท่าน มัวหมองด้วยสีเหลืองครับขับรถไปไฟมันออกไม่ดีอันตรายครับขับกลางคืนควรจะดูแลอยู่เสมอนะครับ
ใครสนใจคู่ละ500เด้อจัดให้
ยาสีฟันและก็โค้กครับมาทาลงไป
คู่ละ500
เป๊ปซี่ก็ได้ครับว่ากันไป แล้วก็เช็ดออกก็จบครับ คั่นเวลาช่วงที่นาลีกำลังทอดปลาอยู่เดี๋ยวกลับไปเขาจะผัดกะเพรากินกันครับในวันหยุดหน้าหนาว
เออ
ผมไม่อยากที่จะไปไหนครับอยากจะผ่านหน้าหนาวอยู่ที่บ้านปากอิงนี่ครับอากาศมันดีเหลือเกินมีความสุข
มันออกจริงๆด้วยนะก๊อฟนะ
สุดยอดจริงๆครับออกนะ
ใส่ปิ๊กเลยเมื่อกี้คราบเหลืองๆดูไม่ชัดเจนเลย
ดูดิ เรียบร้อยครับ
โอ้ยทอดปลาสุกแล้วเอาน้ำมันออกก่อน
ครับก็
คนไปแล้วแล้วสร้างมันเนาะ
อันนี้เป็นผัดกะเพราปลาน้ำโขงนะครับ อันนี้ก็เป็นเตาถ่านนะครับอาจจะเละเทะบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าความอร่อยก็คงเดิมฮะ
อันแห้งๆหม้อนี่เลย
โอ้ปลาน่ากินครับหมดพอเก็บไว้หน่อยเก็บไว้เจียวเคีย
วัดเอา
ครับเอียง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 หน่อยโอเค นี่ครับน่ากินไหม
กับจ่องเขาอ่อนบ่ พูดบ่ละ
มาครับรอนี่ครับให้สุกเลยครับทีนี้ให้หอมๆ สำหรับซอสกะเพราสะใจนะครับมีขายใน Shopee แล้วก็ใน ลาซาด้า นะครับในราคา ถ้าเกิดซื้อ4ขวดในขวดละ50 บาทนะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่ฟรีค่าส่งด้วยก็มีฮะลองดูครับ Shopee หรือ ลาซาด้า นะครับ ก็ เวลาที่เราใช้ซอสกะเพราเนี่ยคือผมจะทำให้ฉีกออกมาเลยเราไม่ได้ใส่ พริกแล้วก็เทียมแล้วก็กะเพราลงไปฮะมันจะทำให้รสชาติมันผิดเพี้ยน ผมก็จะให้ท่านใส่พริกและกระเทียมตามความชอบเองบางคนใส่พริกแห้งพริกอะไรเงี้ยก็ใส่ไปนะครับ เจียวพริกกระเทียมให้หอมคลุกด้วยเนื้อสัตว์1 ขีดต่อ2ฝาฮะตอนนี้ก็ไอ้ตัวนี้ก็หลายขีดอยู่นะใส่สัก5ฝาแล้วกันฮะ เพราะปลา
นี่เกือบโหลดไอ้กับตัวนี้
นะ
7-8 ขีดตัวใหญ่
7-8 ขีดนั่นใส่กี่ฝาดี7 2 14เลยนะ
อันนี้บวงเนี่ยอันนี้ใส่สัก5 บวง
5บ่วงก็พอเนาะ
ชิมเบิ่งก่อน
นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านเราก็ประมาณนี้ครับ
สุกแล้วก็ใส่กล้องนี่
เดี๋ยวจะกินกับข้าว วันนี้อาหารก็ยังมีอะไรนาลีอะไรนะสดโชนหน่อยจ้ะ ไส้กรอกเผ็ดกินกระแจ่วมะกอกมีไหมแจ่วมะกอก
เจียวมะกอก
แช่ตู้เย็นไว้ยังไม่หมดอีกเหรอ ไม่ใช่อะไรที่แช่เย็นไหม
โมแม่นอันเจ้าจีนายอันนั้นน่ะ
ที่ไหน
เจ้ามะกอกตัวประเด็ก
นาลีซนฟืนหน่อยจ้ะนาลีเดี๋ยวมันจะดับมันขาด
มาสูง
เดี๋ยวจะจบเลยรวดเดียวทีเดียวจบไง นี่ครับ พอพริกเริ่มหอมกระเทียมเริ่มหอมนะครับตามความชอบครับใส่มากใส่น้อย เสร็จแล้วเราก็นี่แหละคลุกปลาลงไปก็เรียบร้อยนะฮะ ซอสกะเพรานี่มันกี่ขีดเนี่ย
กะ5 บวงก่อน
5บ่วงก็ 2
อันนี้พอเขาเฮ็ดกินหลายคนก็เลยกะปริมาณบ่คือ
เอา6แล้วกันพอดีเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น
ซิมกันว่าบ่พอเขาก็เติมตึมก็ได้ใส่น้อยไว้ก่อน
จ้ะ
คนละบอก เออคนช่วงไป เออ
ต้นกะเพราพี่วอนไปไหนแล้วอ่ะ
คุณดู
นี่ครับกะเพราบ้านเลยนะ แล้วก็เด็ดมา นี่ครับต้นกะเพราก็เด็ดที่นี้เตรียมไว้ฮะต้นนี้ต้นหอมนะผมกินประจำต้นนี้ ปลูกผักสวนครัวกินเองครับวิถีชาวบ้านเรา
ใส่แล้วเนยก็
โอเคใส่เลย <coughs> เละนิดนึงไม่เป็นไรเนาะอันนี้เข้าไปใกล้ๆจ้ะใส่ใกล้ๆครับ ซอสกะเพราฮะสะใจฮะ ใส่ไปเลยครับ6ช้อน
ไปดม
1 2
สาม
3
โอ้โหน่ากิน
4เยอะหน่อยดิ
ห้า
6 6เลย
หก
เฮ้นะครับปลาเยอะ เรียบร้อยไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนะครับจบเลยนะปลาจะเละไปนิดนึง
กะเพราใส่เลย ดีใบมัน ดีใบกะเพราใส่
เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราลงไปฮะ
จานใหญ่ๆ
สนฟืนอีกรอบหนึ่งจบแล้วนี่ เพราะเราไม่อยากคนเยอะนะเพราะว่าคนเยอะแล้วมันจะปลาเละ
เละอยู่แล้ว
เละอยู่แล้ว
เละแล้ว
ไม่มีอะไรเละกว่านี้แล้วครับ
แม่น
พอแล้วเอาให้ไฟลุกๆแล้วก็กลับ2ทีพอเลย เดี๋ยวซอสมันจะไม่เข้าเนื้อเนาะ
จานใหญ่กว่านี้
ไม่อยากให้ดูความเละของปลาเลยฮะ อันนี้อย่าเพิ่งคนเยอะเดี๋ยวมันกลายเป็นคั่วเลยเนี่ยคั่วแห้มเลย
นั่นแหละคั่วแฮมป่า
โอเคก็ทำไปตามสภาพนะครับเรียบร้อยครับพอเท่าก็รอกินข้าวอยู่ครับ อาหารวันนี้มีแจ่วมะกอกผัดกะเพราปลา ผัดกะเพราปลาแล้วก็ผักนึ่ง น้ำพริกผักครับปลาทอดเข้าไป
เป็นเหรียญแซบอยู่กุนนั่นแหละแซบอยู่กุน
ขูดหน่อยครับ
เอาบ่วงพูดไหม
กินด้วยแซ่บๆอ่ะอย่าทิ้งนะค่อยขอกินเอง
นี่แหละพูดกิน
ทุกท่านนะครับตอนนี้
นี่
เชิญดื่มเชิญกิน
ข้าวเหนียวมา
นี่ครับ
เนี่ยกัน
ม่วนชื่นครับ
ซ้อนลุกลงมา
โอเค
แหลมๆบอก
เชิญกินข้าวเช้านำกันเนอะ
ให้ลูก
เชิญดื่มเชิญดื่มกินดื่มนะครับนี่ครับ
จบเข้าอีพอกัน
บรรยากาศแบบ บ้านๆของเราฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ย่าน เอา
กินเลยพ่อพอซิมผัดกะเพราเบิ่งอ่ะ
พอนี้พอ
อร่อยแซ่บ
ผัดกะเพรารสชาติเป็นอย่างไรบ้างวิจารณ์กันหน่อยแม่ดาลีเจ้าลองชิมก่อน
ไอ้เอ้ย ไอ้ดังไฟเล่นอยู่หั่นน่ะสมวกหัวได้มวกจะตก
ให้เท่าซิมเลย
เข้าแล้ว
พอซิม
มีคน พี่กันขอจานเปล่าพ่อกินข้าวใบหนึ่งลูกใครหยิบยัง
แก้มกำลังไปเอา
แก้มเอาจานเปล่ามาอันเบิ่งนึงเลย
จ้าจ้า
ชิมบ่ ซ่องเบาก็ได้
ซ่อนรองเท้าแม่หั่นน่ะรองเท้าอยู่หลังบ้าน
อร่อยไหมเลยรสชาติ
ยอดมาก
เอาจริงๆเอาจริงๆนะอ่อนเค็มอ่อนหวานอะไรมั่งจะได้ไปปรับปรุง
นี่กินมะกรูด
นี่คืออาจจะใส่ซอสน้อยไปนิดนึง
น้อยเป็นนิดหนึ่ง
ห้อมกินมะกรูด
กินกับข้าวเจ้าแซ่บอยู่กินกับข้าวเหนียวกระแซ่บ
พอดี กับพริกซอย
นะ
พริกน้ำปลาพอดี
เออน้ำปลา
ป้าวอนแนะนำอาหารหน่อยจริงๆแล้วใส่อะไรไปบ้างมีอะไรบ้างในอาหารของป้าวอนในวันนี้ นึก
ว่านี่
อะไรนะอันกลางสุดคืออะไร
เจียวมะกอก
อันนี้คือแจ่วมะกอกนะครับนี่
จีมะเขือจีหอมแล้วก็หมกปลาแดกเป็นตอนใส่จีมะกอกใส่มะกอกใส่ตองจี
ครับ อันนี้อะไรอันนี้อะไร
แกงผักปัง
แกงผัก
แกงผักปังฮะ
แกงผักปังใส่จิ้นส้ม
ครับ โอเคครับเชิญเลยครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปสัก 2-3 นาทีครับให้เด็กๆกินกันก่อน
แบบนี้
ไม่มีบรรยากาศแบบนี้นานแล้วนะครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปไปก่อนนะครับ
แกงมะกอกนะคะ ก็เนี่ยทอดถั่วแข้งแหละ
จ้ะ ตอนนี้ตั๋วแขกออกแล้วนะครับใครที่
อืม
จองบ้านพักบ้านเที่ยวสะใจไว้สิ้นปีนี้ขอบคุณมากนะครับชุดใหญ่เลยครับนอน4 คืน แล้วใครที่จะจองเพิ่มมาพักได้นะครับช่วงนี้มีถั่วแขกออก ถั่วแขกที่นี่ก็โล 10 กว่าบาท 10 20
อร่อยจำนำเลย
20ครับ
แล้วก็ซื้อไปเป็น10 โลก็ได้ครับกลับไปแจกญาติพี่น้องครับ ถั่วแขกนี่เขาก็ทำส่งญี่ปุ่นอยู่นะฮะเราก็ แบ่งขายกันได้ครับกินกันเล็กน้อยได้อยู่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่กันอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
น้องแก้มล่ะโหกินข้าวเยอะเลยลูก ไม่กินกับข้าวเยอะๆ
แต่ว่าครั้งนี้มาจะมากินเยอะแล้วนะ
ค่อยเป็นตายหรอ
<laughs> เจออาหารถูกปากเยอะโหกินกันเยอะ เก็บภูมิ
มามุ่งไว้พี่มา
จะทำอะไรเสร็จหรือยังเนี่ย นี่ครับ ทำเป็นช่างไม้ครับ ถากไม้เล่นเล่นไฟเขากินข้าวอิ่มแล้วครับ
อุ้ยกาแฟ
นี่ฮะ
ข้าวของเป่า
พี่เคยลองชิมผัดกะเพราจริงจังนิดนึงว่าเป็นไงบ้าง เอาแบบจริงๆนะ ผมว่ามันอ่อนไปหรือเปล่าเพราะว่าใส่ซอสน้อยไป
อ่อนไปนิดนึง
ซอสอ่อนเผ็ดไปหน่อย
เฮ้ยเราซอสมาเทลงไปเลยไหมนาลี พี่กันเอาซอสมาเทลงไปลูกไป
ซ่อนไว้ตู้เย็น
เหรอ
ตะบอน
เนี่ยไปเทเพิ่มไม่ได้ครับถ้ารู้สึกว่าอ่อนเนี่ยนาทีก็เทเพิ่มไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าเลยครับมันก็อารมณ์แบบนิดนึงอีกนิดนึง พอเหรอ
แล้ว
เนาะ
เพื่อเด็กชอบไงเพื่อเด็ก
โอเคโอเคพอเด็กไม่ชอบคลุกเคล้าหน่อยครับ เนี่ยคลุกเคล้าไป
มันคือแกงผักปังดอกผักปัง
นี่ครับ
ผักที่ทนแล้งทนหนาว
ซอส ครับซอสกะเพราสะใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะเท แล้วก็คลุกเคล้าได้เลยครับบางคนนี้คือทำแล้วยังไม่พอก็เทใส่ไอ้ ผัดที่ร้อนๆอยู่ก็กินได้เลยครับมันถือว่าเราสุกมาแล้วนะฮะแล้วก็รสชาติ เนี่ย
เหมาะ
เหมาะนะ
เข้มมาตัวไม่เข้ม
เฮ้ ไอ้หมาใครเนี่ยตัวนี้
ทิศ เพื่อนเขาแหละ
เพื่อนกันเหรอ เกียร์ภูมิ
เขาปันเข้าแต่ละคน
ดูน้องแก้มครับ อร่อยไหมครับน้องแก้ม
อร่อยค่ะ
แต่ละคนครับเซียนข้าวเหนียวครับ
เมื่อปันเข้าไอ้กัน
ผมไม่พ่อเฒ่าเป็นไงบ้างครับอร่อยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คนอยากมา
แต่ละคนเซียนข้าวเหนียวนะครับแต่ผมนี่เซียนข้าวเจ้า โอเค สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผัดกะเพราปลาแม่น้ำโขงครับด้วยซอสกะเพราสะใจผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ แล้วก็ครอบครัวเที่ยวสะใจลุงคนป้าวอนพ่อเฒ่าทุกคนต้องขอสวัสดีไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปนั่งกินแล้วนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ไม่รู้ว่าก่อนปีใหม่จะทำคลิปอื่นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ในคลิปนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ถ้าบ่ใส่ตู้เย็น
ขอเอา ชิมหน่อยดิอันไหนเป็นเนื้อ นี่นะ
แซ่บส้มเราแซ่บอันนั้นมันจะจืด
เหรอ
ต้องเลาะออกกลางให้หมดเลาะแต่เนื้อเนาะผัดเนาะ
มันพัดนุ่นๆไปเลยเนาะแซ่บ
ใช่
ถ้าทอดจะทอดเป็นตอนแท้ๆ
ทอดกรอบเลยเราผัด
กินรส
อร่อย
หมอต้องมาทำแบบอดเก่ง
ยิ้มว่าซาไก่อะปิน้อยเดียว
มีปีประวัติอันเตาะมือนะคะเลย
เจอกรอกตัวเนอะ
เยี่ยมครับ
เราคุยไอ้ต้นหอมด้วยอย่ามากรอกอ่ะ
จะมาก้อนแซ่บ
จางน้อยหนึ่ง
ห้ามลืมประเด็น เบิ่น
ไม่อะไรเด้อ
บอน อ๋อ เอาหมวกมาไว้กันแล้ว
หรือมาคาบมวกไปเลยล่ะ
มึง มันน่าจะคาบไป
ตอนหลังนี่ใส่เพลงกินไปเลยฮะเล่ใส่เพลง เฮ้ย
ตกเข้า แต่อย่างน้อยเพิ่มปีกภาษาเข้า